จับผิด map EP 2วันนี้เราอยู่กับใครครับ
อ่าฉันมีนามว่า อะไร โอเค โอเคครับสวัสดีครับผมเองที่ของคันผู้รู้ผมไมโปรเดมนะครับผมจะมาแลกตายในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ทางคลิป
ผมมีเวลาให้พี่1 นาทีมีพี่เห็นที่กั้นไหมมันมี2 map มีสองที่ตรงนี้พี่จับผิด map ให้ได้ว่ามันมีอะไรที่ต่างกันบ้างมี5จุดพี่ต้องหา5จุดให้เจอภายใน1 นาที
หนึ่ง
ฮะหนึ่งตรงไหน
ตรงนี้ไงบล็อกฐาน
อ๋อ โอเควันนึงผมขออนุญา
ตรงฝั่งนี้เป็นบล็อกดิน
ตพี่ไม้กลับก่อนพี่ไม้กลับก่อนโอเคขออนุญาต adventure โอเคให้พี่ไม้เดินดูเอา มาพี่เดินดูเลยหนึ่งเจอ1จุดละโอเคเหลืออีก4จุด อ่ะผมให้เวลา2 นาทีดีกว่า1 นาทีไม่น่าพอ2 นาทีแล้วกัน
สองจุด
โอเค
สามจุด
โอเคอีก2จุดพี่ กล่องเตาเผาอย่างนี้ที่พี่วิ่งผ่านเนี่ยเปิดได้นะพี่
สี่จุด
ฮะแป๊บนึงนะพี่ไม้ผมขอเวลาแป๊บนึงพี่มันต่างกันเหรอวะ ไม่ต่างพี่ไม้ตัวจุดที่4เมื่อกี้ไม่ต่าง
นี่ไง นี่ไงนี่ไงกล่องเนี่ย
จุดนี้ต่าง 4จุดแล้วใช่ค่ะจุดสุดท้ายจุดสุดท้ายจุดสุดท้าย
อ่า ห้าจุด
โอเคพี่ไม้ชนะ